ข่าวด่วนล่าสุด
ค่ะ
เลยนะครับในตอนนี้เนาะ จับโจรที่เข้าไปขโมยทองบ้านของบอสบอยศิริชัยได้แล้วนะครับผมผู้ โหไม่น่าเชื่อเนาะ
เออ
ว่าจะทำกันได้ลงคอพี่น้องครับและเห็นว่าทองเอาไปขายหมดแล้วด้วย
อา อุ๊ย
อัปเดตล่าสุดเลยนะครับผมอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราขอเท้าความไปนิดนึงว่า3วันที่แล้วนะครับ
ค่ะ
บอสบอยศิริชัยได้โพสต์เคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ส่วนตัวบอยศิริชัยนะครับบอกว่าขโมยขึ้นบ้านที่สารคามทองแม่ในกระเป๋าหายไป6บาท
ค่ะ ค่ะ
พี่วิทยาหาย2บาทของป้ารัฐอีก2บาทเงินไม่หายยังดีที่ปกติผมจะไม่ให้แม่และคนที่บ้านเก็บเงินสดไว้ติดตัว
อืม
แต่โดยรวมก็ประมาณ10บาท โอ้ทอง10บาทถือว่าเยอะนะพี่น้องครับ
บาท ครึ่งล้าน
บาทละประมาณ 30,000 กว่า 40,000 10 บาทก็ประมาณเกือบครึ่งล้าน
ถ้าเอาไปขายก็ใช้หมดไวเกิน เพราะว่าตอนใส่ล่าสุดนะคะ ที่คุณแม่อัปเดตก็คือวันที่ 5 เดือนมกราคม 68
ครับผม
ก็ประมาณเดือนกว่าๆเนาะ
เนาะ
อืม
แล้วบอยศิริชัยก็ยังบอกอีกนะครับว่าใต้คอมเมนต์เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้แม่กำลังไปแจ้งความครับอันนี้เมื่อ3วันที่แล้วนะ
ค่ะ
บอกว่ามีกล้องวงจรปิดครับเดี๋ยวจะเลื่อนเช็คเพราะว่าทองแม่ไม่ได้ใส่นานแล้วครับ
ค่ะ
ล่าสุดน่าจะเป็นวันที่ยกเสาเอกเสาโท เข้าอุโบสถ
ค่ะ
แต่ปกติก็จะไม่ใส่
ค่ะ
แล้วบอสบอยก็ยังบอกอีกว่าของผมเนี่ยไม่ได้มีทรัพย์สินของมีค่าอยู่ที่บ้านครับ
ค่ะ
ทองก็ขายหมดแล้วส่วนเงินสดก็เอาเข้าแบงค์ทุกวัน
ค่ะ
เหลือติดตัวไว้นิดหน่อยโฉนดที่ดินและเอกสารสำคัญอยู่ในเซฟที่ธนาคารทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับของที่หายก็จะมีแต่ของแม่ของพี่วิทย์กับของป้ารัตน์
ค่ะ แต่ก็พี่วิทย์ก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันค่ะ มาแชร์
ครับ
โพสต์ของคุณบอยนะคะ พร้อมกับโพสต์ใน Facebook นะคะ วิทยานะคะด้วยค่ะ
ครับ
บอกว่าทองค่อยกับแม่แตนไม่รู้ว่าหายไปตั้งแต่ตอนไหน ใส่ทองล่าสุด 5 มกราคม 68 มารู้ตัวอีกที 16 กุมภาพันธ์ 68 ถึงรู้ว่าทองไม่มีในกระเป๋าแล้ว
ครับ
บ้านไม่มีร่องรอยในการงัด เสื้อผ้าไม่ถูกรื้อค้น เงินมีนิดหน่อยไม่เอา
ครับ
สภาพบ้านก็ปกติ ค่อยงึดหลายคนที่มาขโมยไปเนี่ย จิตใจทำด้วยอะไร ไม่สนไม่ควรเกิดมาเป็นคนเลย คุณเกิดเป็นสัตว์มากกว่า คนที่เอาไปขอให้ทำมาค้าขายไม่ขึ้น
ครับผม
มีอันเป็นไปในไม่ช้านี้ ห้องที่เก็บของนะคะ ไม่อยู่ก็ล็อกตลอดเวลา ที่เก็บกุญแจก็จะรู้เฉพาะคนในครอบครัว มูลค่าทองของพี่วิทย์เนี่ยก็คือแสนกว่าค่ะ ของแม่แตน 300,000
อ่ะยังไงต่อทีนี้สาวสี
เหมือน กับตอนนี้ก็คือพี่วิทย์เองก็ออกมาเผยว่าหรือว่าโจรเนี่ย ที่มาขโมยเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งคน
อืม
คนหนึ่งขโมยอีกคนเอาไปปล่อย
อื
เพราะยังตามไม่เจออย่างเงี้ยค่ะตอน
ม ครับ
เมื่อ3 วันที่แล้วนะคะ
ก็เรียกว่าเป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็น เขาเรียกข้อระวังเนาะ ให้กับสังคมพี่น้องครับบางทีเอาเก็บไว้ที่บ้านต่อให้แบบว่าเซฟอย่างดี
เอาเก็บไว้กับตัวก็อันตราย
เก็บอย่างดีก็อันตราย จนคุณแม่ของบอสบอยศิริชัยเนี่ยโอ้โหถึงขั้นเครียดเลยเพราะ
ใช่
รวมๆแล้วมันเยอะพอสมควรนะเนาะ
ใช่ค่ะแฟนคลับ FC ก็เป็นห่วงแม่มากๆเลยนะคะด้วย
ครับ
แม่เองก็ออกมาพูดถึงเนี่ยเล่าเหตุการณ์เนี่ยเมื่อ2 วันที่แล้วก็ทั้งน้ำตาคลอนะคะแล้วก็
อืม
มีสื่อนะคะมาสัมภาษณ์แม่เองก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปเราก็เห็นแม่แอบเหมือนจะร้องไห้ตลอดเลยนะ
อื ม
แล้วก็เห็นว่ากินข้าวไม่ลงนะคะตอนนี้แม่แต่น้ำหนักลดไปถึง2
อืม
กิโลแต่ว่าก็ยังดีที่ทานของเปรี้ยวได้เหมือนกับกลืนไม่ลงอะบ่าวโจ้ต้องกินน้ำตาม
ครับ อืม เครียดไง
ข้าวกิน 2-3 มื้อเครียดจริงๆเครียดจริงๆพี่น้องอุ้ย
อืม
เอาไงพี่น้องแต่เราเป็น FC เนี่ยเราก็ยังเครียดแทนเลยนะเพราะว่ามันจำนวนเยอะแล้ว กว่าจะหามาได้เนาะกว่าจะสะสมมาได้อย่างเงี้ยค่ะก็ทำงาน
อืม นั่นน่ะสิพี่น้อง
เอาใจช่วยแม่แตนนะคะให้ได้กลับคืน
ก็มี เนาะ
มาเร็วๆได้กลับคืนมาด้วย ได้เพิ่มก็ดี ได้ของที่หายไปคืนก็ดี
อืม ครับ
ขอให้กลับมาให้แม่ร้อยเท่าพันเท่าไปเลย
และล่าสุดนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดเห็นว่าจับโจรที่เข้าไปขโมยทองได้แล้ว ตามเพจดังเลยนะที่มีผู้ติดตามมากกว่า 350,000 คนครับ
ค่ะ
เขาก็ได้ลง ไว้บอกว่าชุดสืบสวน จับโจรเข้าไปขโมยทอง ของแม่หมอลำบอยศิริชัยใจเกินร้อยที่บ้านนนสแบงได้แล้วส่วนทองเอาไปขายหมดแล้ว เขาลงข่าวไว้อย่างนี้ครับ
พร้อมกับรูปภาพแต่มีสติกเกอร์ปิด
ก็ปิดหน้าไว้
แฟนคลับ FC ก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะว่าปิดทำไม ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในกระบวนการเนาะของเจ้าหน้าที่แล้วกันค่ะทุกคน
ครับ
แต่แอบตกใจตรงที่ว่าขายหมดแล้วนี่สิ
ทำไมขายไวขายเร็วจัง
ใช้อะไร
เนาะ
ถ้าเป็นซื้อเป็นทรัพย์สินเอามาคืนได้นะ ใช่ไหมคะ
นี่ก็บอกว่า แบบนี้ผู้เสียหายมีสิทธิ์ได้ทองคืนไหม
ถ้าสมมุติว่าไปขายที่ร้านอย่างเงี้ยแล้วจะเข้าขายรับของโจรไหมร้านต้อง
ต้องยังไงเนาะต้องอยู่
ทอนคืนไหมหรือยังไงนะคะ
เราก็ไม่รู้กฎหมายตรงนี้เนาะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
อันนี้ก็บอกว่าเชื่อฝีมือตำรวจเก่งมากๆคนนี้ก็บอกว่าปิดหน้าทำไมอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ปิดหน้าเพื่อ สุดยอดชื่นชมตำรวจจับได้ไวมาก ขอชื่นชมตำรวจมหาสารคามแต่อยากเห็นหน้า ประมาณนี้ เขาทำแล้วปึ๊บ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  อืม
ตอนนี้เราก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะ
นี่แหละพี่หน่อยครับ
ให้แม่แตน พี่วิทย์ ป้ารัตนะคะ แล้วก็คุณบอยเนี่ย ให้ครอบครัวก็คือ ต้องการกำลังใจตอนนี้ ล่าสุดก็เห็นคุณย่านะคะทั้งดูไลฟ์หลานนะคะ
ครับ
น้องเพชรน้องพลอย แต่เช้าเลย เป็นยาชูกำลังของย่าแตนนะคะ นี่ก็เหมือนกับจะร้องไห้แต่ดูหลานไปก็ยิ้มไปนะคะ ยิ่งเห็นแม่แตนเป็นแบบนี้เรายิ่งชื่นชมแม่แตนนะ แม่แตนเข้มแข็งพอสมควรนะคะ เวลาแม่แตนออกมาพูดในคลิปเนี่ย แม่แตนก็กั้นน้ำตาไว้ตลอดเลย
ครับ ส่วนข่าวตรงนี้เนาะที่เขาบอกว่าจับโจรได้แล้วเนี่ย อันนี้เรารอทางบอสหรือว่าทาง ตรงนี้ออกมาเคลื่อนไหวอีกทีนึงดีกว่าเนาะว่าอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ
คือเขาเรียกว่ารายละเอียดเพิ่มเติมดีกว่าว่าเป็นใครอะไรยังไงเผื่อเขาจะมีข้อมูลมาเพิ่มกว่านี้เนาะสาวสีเนาะแต่ล่าสุดทางเพจดังก็ได้ลงไว้ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับเป็นกำลังใจให้ก็ขอให้ได้คืนทั้งหมดเลย
ค่ะ
เนาะ
หรือให้ได้กลับมาได้กลับคืนมาเป็นคูณเท่า 2-3 เท่าไปเลยนะคะก็แอบเห็นใจแม่เหมือนกันแม่ก็สะสมของแม่เนาะแม่ก็ทำงานนะคะเหนื่อยยากลำบากมาเนี่ยก็คือหลายปีแล้วพอณวันหนึ่งพอมีพอกินเงี้ยลูกชายคุณบอยอย่างเงี้ยค่ะเริ่มมีวงมีอะไรเงี้ยคุณแม่ก็ยังคงขยันเหมือนเดิมอันนี้เราก็เห็นคุณแม่นะคะขยันตลอดทำกับข้าวหาหน่อไม้ทำสวนนะคะซึ่งเอาผู้เฒ่าโบราณนะเนาะบาวโจเนาะเพิ่นก็ได้เงินหลายจังเด้สำเนี่ยบาวโจ
ครับ ครับ ครับผม
300,000 กว่าสิหาได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ
โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้
เราก็ ส่งกำลังใจ
บอสบอยศิริชัยแล้วก็ครอบครัวหมอลำใจเกินร้อยเนาะ
ค่ะแล้วก็ภาวนาสาธุช่วยกันให้ได้กลับคืนมาเร็วๆนะคะ
เราก็จะตามข่าวตรงนี้อยู่นี่แหละแล้วก็จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันครับว่าเป็นยังไงแต่ล่าสุดยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรใดๆนอกจากตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้ จับได้จริงๆแล้วก็ได้คืนมาทั้งหมดเลยครับผมเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน
ใช่ ค่ะ
ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ